โนได้อะไรมานะเข้ามา พี่น้องนางงามได้อีหยังมา <laughs>
So,
เปิดสิ open สิมันคืออะไร
surprise!
เสื้อไผ่นางว่าพี่น้อง จ๋า
But I have to close the door first.
อ่าอะไรอ่ะ What is that? อันนี้อะไรอ่ะ
What is this?
ไม่รู้ I don't know what is this.
Oh, surprise, surprise! Wait for the rest.
For the air เหรอ โอ้นางงามซื้อเครื่องกรองอากาศมาพี่น้อง อืม ดูสิปาดมันขึ้นใหญ่จะ so big พัดลมนางงามซื้อพัดลมมันหนาร้อน โอ้ไดสันบักยางแพงมาได้เหรอ
Surprised? For your allergy.
Oh, so big. เสื้อไผ่ where you gonna put อ่ะ
For you.
เดี๋ยว เดี๋ยวให้นางงามแกะได้พี่น้องเด้อพุ่นนะ How much is this? จักบาทละสัว What this is for the factor บ่มีราคาซ้ำอ๋อ เอามันต้องเปิดตรงนี้ From here, from no, from here. เปิดซิมันคืออะไร มันคือพัดลมพี่น้องพัดลมสมัยใหม่ บักยางแพงเดี๋ยวนี้เป็นหมื่นกว่าพุ่นเดี๋ยวนี้เนาะ เป็นหมื่นสองหมื่นพุ่นนะนี่นะ
Remote control.
เขาสักว่ามีหยังคนส่งมีหยังมาให้
Filter, this is an extra filter.
มันคือหลายแนวแท้
Because it was in promotion now, with the extra filter.
เว้ยบักใหญ่สิไปตั้งใส่ละบัดนี้ Where you gonna put อ่ะ so big เหรอ
Now we put somewhere. It's not so big. It's high, but it's not, not big. It's very good packed, huh?
อ่าเดี๋ยวให้นางงามติดตั้งเด้อพี่น้องเด้อ
And here it is.
ตั้งเลย จะเอากล่องไปทิ้งไหนละกล่องก็ใหญ่บ้านก็เล็กนิดเดียวพี่น้อง
Ooh.
ป้าจะเอาตังใส่สู <laughs> อีนางงาม How much two hundred เหรอ three hundred I think five hundred พุ่นน่ะ
Five eighty-five.
เห็นไหม ประมาณสองหมื่นพุ่นพี่น้องเอ้ย
And it was with, uh, with this extra in promotion now,
เสียดาย เงิน
because this is normally seventy, eighty euro.
Can make only fan or not?
No, it's fan, and it takes the, the pollen
อืม
from the,
มันเป็นพัดลมแต่ว่ามันดูดดูด
and it takes also
แต่มันดูดฝุ่นได้พี่น้องพัดลมมันดูด
yeah, the huismijt,
อืม
and it takes also the, the smell from
อืม
like formaldehyde. Formaldehyde.
Yeah, okay. I put it in สิ
Normally I have to read first how to do it, huh?
อ่ะโอเค นางว่านั่งจะอ่านก่อนนางว่า ก็ประกอบกันเลยไม่ต้องรีดหรอก พี่น้องเห็นต้นไม้สวยบ่ข้างหน้าข้างนอก บ้านข่อย
It's a koolstoffilter.
ฟิลเตอร์ ใส่แล้วนะทุกคน แล้วก็จะมาใส่ใครที่มีปัญหาเรื่องอะไรนะ แพ้เกสรดอกไม้พี่น้อง ข่อยก็แพ้เด้ ต้นต้นไม้แดงๆนี่พี่น้องกันมันถึก มันเป็นดอกนะเฮือนข่อยนี่เป็นสีเหลืองสีเขียวเลย ต้องเช็ดทุกวัน เพราะฉะนั้นบ่ได้ เราก็เลยซื้ออันนี้มา อ้าวจะใส่ได้บ่บัดเด้มันมีคลิกอยู่บ่นี่นะอ่ะ You have to click it down first like this and put it in.
No.
เสร็จแล้วนางงามก็จะเสียบ เสียบแล้วก็ยกขึ้นไปวางตรงนู้น Put it over there ดิคุณนาย on top เลยเนี่ยนี่ on top of the black spot เนี่ย
It's not inside.
อ๋อโอเคเนี่ยคำแล้ว
Come.
Yes. Put it up there. <laughs> เอาล่ะก็สิเลิศอยู่ โอเคบ่โอเคเนาะ
Yes.
อ๋อมันจะเป็นแบบนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะทุกคน
Yeah, we have to learn this because it, it gives uh, it measures the, the, the different things that's in the air.
อ่าโอเค มันสามารถที่จะอันนั้นได้โน่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะทุกคนนะ ใครมีปัญหาก็ลองไปซื้อมาใช้ดูนะสองหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่ากับสองหมื่นไปละพี่น้องเอามาฝากเลยสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกหรือว่าอยู่บ้านเฮาที่มีปัญหาอยู่ put the นั่น first ไปให้นางงามเล่นของเล่นไม่นั่งก่อนทีนี้เดี๋ยวจะพี่น้องเด้อจุบจุบจับจับจุบจวบพี่น้องบรรยากาศหน้าบ้านก่อยต้นสะระแหน่ข่อยพี่น้องจ๋าสวยบ่นี่สะระแหน่ตัดเอาไปทำชากินหมดแล้ว ไม่ค่อยได้กิน วันนี้แดดฝนตกนะ ก็เลยพับเก้าอี้เก้าอี้พี่น้องจ๋าบรรยากาศเด้อคุ้นๆตานะเพราะว่าเริ่มมาซื้อดอกไม้มาห้อยมาอะไรแล้วนะทุกคนนะบรรยากาศบานๆนะนางงามนางงามได้ของเล่นใหม่ ต้นไม้ต้นนี้สวยๆเวลาหน้าใบไม้ร่วงมันก็จะเหลืองนะ
It gives the degrees here.
ใบไม้ผลิมันก็จะแดงอย่างนี้พี่น้องมันก็จะเป็นดอกเลยบัดนี้พี่น้องจ๋าเอาล่ะแค่นี้ได้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า